เป็นเบื้องต้นที่เรา จะร่วมมือกันออกกองทุนใหม่ 3 กองทุนสำหรับลูกค้า ของกลุ่มธนาคารกรุงไทยโดยเฉพาะภายใต้ความร่วมมือของกรุงไทย Fidelity และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยหรือ KTAM ซึ่งกองทุนนี้จะได้ประโยชน์จากความสามารถในการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ จะสร้างประสบการณ์การลงทุนที่แตกต่างเหนือระดับ สร้างความมั่งคั่งทางการเงินในระยะยาวให้กับกลุ่มลูกค้าของธนาคารกรุงไทยและคนไทยได้อย่างยั่งยืน
We look forward to working with our new partners on a long-term business relationship in bringing the best of both firms have to offer. And it is my commitment to deliver the best of Fidelity to this market.
ในสภาวะสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่เศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกมีการเติบโตชะลอตัวลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งสภาวะการลงทุนของตลาดยังมีความผันผวนสูงขึ้น โดยในความร่วมมือนี้ทางบริษัท Fidelity International จะนำความรู้ความสามารถ อีกทั้งประสบการณ์การลงทุนที่ยาวนาน เพื่อให้คำแนะนำการลงทุนมีความเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้ากรุงไทยต่อไป
Fidelity International เป็นบริษัทจัดการการลงทุนระดับโลก ดำเนินกิจการด้านการลงทุนมานานกว่า 50 ปี เรายังคงสถานะเป็นบริษัทที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อความเป็นอิสระและความยืดหยุ่นในการบริหารงาน เพื่อที่จะสร้างสรรค์โซลูชันและบริการด้านการลงทุนที่เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง จุดแข็งของเราคือการมีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกว่า 500 คน กระจายอยู่ในออฟฟิศ 18 แห่งทั่วโลก Fidelity จะนำความเชี่ยวชาญในการลงทุนสินทรัพย์ทั่วโลก มาผนวกกับธนาคารกรุงไทยที่มีความเข้าใจความต้องการของลูกค้าคนไทย เพื่อสร้างสรรค์เป็นโซลูชันการลงทุนที่เหมาะสม ต่อยอดความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวครับ
จากภาวะเศรษฐกิจความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด -19 หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างในภูมิภาคยุโรป เราจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการลงทุน ไม่ว่าจะในตลาดตราสารทุน ตราสารหนี้หรือสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดทำให้เรามองว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญ และจะสำคัญยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต จึงเป็นที่มาของกลุ่มกองทุนที่เรากำลังเสนอ IPO อยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือกลุ่มกองทุน Krungthai World Class Series นะครับซึ่งเราจะมีโมเดลด้วยกันทั้งหมด 3 โมเดล ได้แก่ Defensive Moderate และ Growth โครงสร้างหรือดีไซน์กองทุน 3 กองทุนนี้เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของธนาคารกรุงไทยที่มีบทบาทเข้าใจลูกค้า แล้วถ่ายทอดความสำคัญหรือ Insight ของลูกค้าที่มีความต้องการให้กับทาง Fidelity ร่วมกับทางบลจ.กรุงไทย จัดตั้งกองทุน 3 กองทุนนี้ขึ้นมา นโยบายของกองทุนกรุงไทย World Class Series นี้นะครับก็จะมีนโยบายการลงทุนแตกต่างกันไป แต่โดยสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยจะครอบคลุมในทุกๆสินทรัพย์ทั้ง 3 กองทุน แต่จะถูกกำหนดสัดส่วนหรือ limit ความเสี่ยงในแต่ละกองทุนที่แตกต่างกัน โดยกองทุนแรกเนี่ยกรุงไทย World Class Defensive จะเน้นลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุนรวมถึงสินทรัพย์ทางเลือก โดยจะมีข้อจำกัดว่าจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้เป็นหลัก ระดับถัดไปก็คือกรุงไทย World Class Moderate ก็จะมีการเพิ่มความเสี่ยงไปอีกหนึ่ง step โดยจะสามารถเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในกลุ่มของตราสารทุนและสินทรัพย์ทางเลือกได้มากกว่า Defensive สุดท้ายกรุงไทย World Class Growth จะเน้นการลงทุนแบบเชิงรุก เน้นสินทรัพย์เสี่ยงเป็นสำคัญ เพื่อสร้างผลตอบแทนเป็น Maximize Return ให้กับกองทุนนี้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทางเลือกการลงทุนให้กับนักลงทุนสามารถเลือกตามระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ แล้วจัดพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์การลงทุนให้กับนักลงทุนตลอดเวลา โดยมีทาง Fidelity เข้ามาช่วยบริหารและติดตามการลงทุนให้อยู่ตลอดเวลาครับ หากนักลงทุนสนใจกองทุนเปิดกรุงไทย World Class Series ทั้ง 3 กองทุน สามารถตรวจสอบความเสี่ยงของตนเองว่าเหมาะสมกับกองทุนใด ติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือติดต่อได้ที่บลจ.กรุงไทยโดยตรงได้ครับ
ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน